จริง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  โอ้พวกเธอตกใจฉันเหรอ ตกใจแล้วก็หนีจ้า แปลกหน้าแปลกตาใช่ไหมจ้า ดูสิ โอ้โห พวกไก่เต็มๆเลย อุ้ยดูไก่หัวโล้น โอ้โหไก่หัวโล้นโอ้โห ลูกไก่ก็หัวโล้น โอ้โห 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 ว้ายมีเด็กน้อย มีเด็กน้อยเล็กๆ เด็กน้อยเล็กๆคนนี้ กระเชียนหนูทำอะไร
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้
หนูกินขนมใช่ไหม เดี๋ยวไปดูพี่ว่าดีกว่า นี่โอ้โห ส้มโอเต็มๆต้นเลยจ้า ส้มโอ ส้มโอ ตึ๊ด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 ส้มโอ โอ้โห ดกเหมือนกันนะเนี่ย ดกๆเลย โอ้โห เป็ดกินอะไรเนี่ย กากกาก กินอะไร กินอะไร อ่ะ แอบดูข้างๆก็ได้ กินอะไร พวกเธอกินอะไรกัน
ที่ตรงไหนอ่ะ ที่จะบที่ตรงไหน
มีเด็กน้อยปวดท้อง
ที่ตรงไหน
โอ้ โอ้โห เป็ดก็เยอะอยู่นะเนี่ย ไหนแม่บอกว่าเหลือนิดเดียว
ก็เป็ด30ตัวนั้นไง
ส้มโอพ้นใหญ่ๆพ้นใหญ่ๆ อันนี้ไม่ค่อยใหญ่สักเท่าไหร่ ลูกกระจิตปิด ไม่ใหญ่สักเท่าไหร่ เดี๋ยวจะพาไปดูลูกใหญ่ๆนะจ๊ะ
อยากถ่ายรูปดอก
นี่ถ่ายวิดีโอแบบนี้ ว้าว พี่ถ่ายวิดีโออยู่ค่ะ ไหนไปดูซิส้มโอลูกใหญ่ๆนี่สิ ลูกนี้ใหญ่ไหมโอ้ยใหญ่เท่าหัวโอ้ยใหญ่กว่าหัวน้องกระเชียอีกอะ
ไม่ ไม่เหมือนกัน
ใหญ่กว่าไง
หัวของหนู หัวของหนูมาอัน มันอะไรอ่ะหัวของหนูเหมือนอันนู้นเหมือนอันนู้น
เสียงวุ่นวายมากอ๋อเหรออ๋อโอเคค่ะอ๋อโอเคนี่เรามีลูกไก่เกิดใหม
ใช่ หนู อยากขึ้นอ่ะ
่
จะเสียไม่ต้องขึ้นเดี๋ยวหัก
โอ้โหลูกไก่เกิดใหม่เยอะๆเลยจิ๊ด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 เลย เราจะไปอยู่ที่ศูนย์อนุบาลเด็กเล็กนะ นี่ดูสิโอ้โห
แค่หนึ่งฟองยังไม่ได้คลอดเลยเพราะว่ามันคือเก้าแล้วเหรอมันเน่าเหรอ
ส่องไก่แล้วนะคะ
ใช่แล้วมันน่ะเอาได้ละเอาไป
นี่ไปอยู่ศูนย์อนุบาลนะจ๊ะ
จะใช้พี่หมูที่นอนต่อก็เชียวเนาะ
นี่จ้า คุณแม่ก็จับไก่วินะจ๊ะจับแม่ไก่
โอ้ว่า
กระโดดกระโดดปล่อยมือกระโดดปล่อยมือ
ไป
หนูร้องไม่ได้หนูกลัว
กลัวก่อนเจ๊ก็ป้องเกี่ยวเจ๊ป้อง
หนึ่งสองสามกระโดดเออ
เราถึงเต้นะ แต่พี่ว่ายังกักไปลงชัวปตเต้
จิ๊ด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 
1 2 3 4 5 6 7 8 9
ใช่เหรอมี 11ตัวหรือเปล่า
มีทั้งหมด มีทั้งหมด
1 2 3 4 5 6 7 8 9 9
มีทั้งหมดกี่ตัว
จริงหรือเปล่า
9
หรอ 9 ตัวหรอ
10 ตัวหรือเปล่า
เป็นสีดำหมดเลยเนาะ
อุ้ยเป็นสีดำหมดเลยอุ้ยดำดำอ่ะอุ้ย
เดี๋ยวไก่เสียงไก่เออ
ดำเลยเนาะดำเลยเนาะดำดำสุดๆเลยอ่ะ
ไก่เสียงไก่ดูสิโอ้ไก่เสียงไก่ดูช่าดูชิมดดาวเนี่ย
โอ้โห เล็กๆเลย
ก็เสีย
สับปะงดสับปะงดสับปะงด กินสับปะรดดีกว่า กิ้ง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 โอ้หักได้แบบง่ายๆนะจ๊ะแล้วก็ เราก็แบบ เอาขาเหยียบตรงหัวมันนะ แบบนี้ แล้วก็หักเอาจ้า เอ้ยเฮ้ย it's not easy เลย ดูเหมือนง่ายนะครับแต่มันไม่ง่ายเด้อ โอ้โห หักได้แค่นี้ หักได้แค่นี้จ้าหักได้แค่นี้จ้าวู้
บ๊ายบาย